สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคุณผู้ชมขานะคะ ใครสนใจเนี่ยคะสามารถที่จะเรารับผลิตด้วยนะคะ เรารับผลิตด้วยส่ง OEM มาได้เลยนะคะ ทักทายมาผ่านทางรายการของเรานะคะ หนังไก่กรอบทองพันช่างใช้นวัตกรรมนะคะ ซึ่งเป็นความลับนะคุณผู้ชมนะคะ กรอบอร่อยนะคะ กินแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันไม่นี่เหม็นหืนนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ 1 เดือนเต็ม เก็บไว้ในอุณหภูมิที่เป็นแช่เย็นได้ 6 เดือนเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมราคาย่อมเยานะไม่แพงเลยนะคะ100 กรัมราคาเพียง 59 บาท 3 ถุงนะคะ3ถุงใหญ่ๆเลย 159 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ 200 กรัมกินกันทั้งครอบครัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 139 บาทเท่านั้น 2 ถุงใหญ่กว่าเดิมนะคะ จะอยู่ที่ 259 บาทนะคะ สนใจสั่งซื้อสแกน QR code นะคะ หรือโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลย 0803293535 0803293535 เรารับผลิตนะคะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคุณผู้ชมขานะคะ มากันที่ข่าวบันเทิงกันนะคุณผู้ชมช่วงนี้ ข่าวบันเทิงก็เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่มันบันเทิง แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าบวกกับความยิ่งใหญ่อลังการตระการตานะคะสำหรับเวทีอันดับหนึ่งของจักรวาลเวทีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ นั่นก็คือเวที Miss Universe 2024 ที่จะจัดขึ้นที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกนะคะ ล่าสุดนะคะได้มีคลิปนะคะเผยสถานที่จัดการประกวด Miss Universe 2024 นะคะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสุดอลังการตระการตา จุคนได้อย่างหนาแน่นนะคะ หลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมนะคะนี่นะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะเป็นฮอลล์นะคะ เครื่องหมายจะเป็น infinity นะคะนี่นะคะคุณผู้ชมขานะคะเม็กซิโกเนี่ยจัดมาหลังไทยนะคะ หลังไทยปี 1992 ไทยจัดนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในยุคนั้นเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเม็กซิโกก็ได้จัดต่อจากไทยก็จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการตระการตานะคะ จัดที่เม็กซิโกบ้างเปลี่ยนเมืองบ้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่า production เวทีเนี่ยมันต้องสุดยอดนะครับ เพราะว่าเป็นเวทีที่มีการประกวดสาวงามเนี่ยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกที่นี้ไม่ใช่ 130 ประเทศแล้วนะลัน ทราบมาว่าเป็น 132 ประเทศ 132 ประเทศนะคะ แล้วก็ตัดเข้า 30 เลยนะคะ ตัดเข้า 30 นะฮะ แล้วก็ตัดเข้า 10 เท่าไหร่ 12 เนาะ 12 แล้วก็ตัด 5 นะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็หาควีนทวีปนะฮะ ถ้าหาควีนทวีปก็ไม่ต้องสืบแล้วนะคะว่าใครจะได้เข้านะคะ ก็คงจะเป็นประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากสายตาทั้งทวีปเอเชียแล้ว ประเทศไทยน่าจะได้เป็นควีนทวีปแล้วก็ได้จับไมค์ตอบคำถามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะเราจะมาดูประวัติศาสตร์การจัดนางงามที่เม็กซิโกนะคะ จัดเนี่ยเขาจัดหลายรอบแล้วปี 1989 ปีนั้นแองเจล่าวิสเซอร์นะคะ จัดด้วยเม็กซิโกซิตี้ที่เมืองแคนคูนนะคะ แล้วก็ปี 1993 นะคะจัดที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะคะก็จัดยิ่งใหญ่ทั้งสองอันแล้วก็ปีกวางฟ้ารุ่งนะคะยุติธรรมนะคะก็จัดที่เม็กซิโกนะคุณผู้ชมนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าภาพเยอะพอๆกับประเทศไทยนะคะหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้เนี่ยนะคะเราจะมาดูคลิปนะคะสำหรับการประกวดว่าเม็กซิโกเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างจากการจัดที่ประเทศอื่นๆนอกจากความยิ่งใหญ่ความอลังการแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือคนเม็กซิโกเนี่ยนะคะมักจะเชียร์นางงามตัวเองจนน่ากลัว มักจะเชียร์นางงามตัวเองจนน่ากลัว อย่างเช่นปี 1993 นะคะ สาวผิวสีนะคะมาจากดีทรอยต์มิชิแกนนะคะ นั่นก็คือเคนยาซัมเมอร์มัวนะคะคุณผู้ชมขานะคะ คนนี้เลยนะคุณผู้ชมขา ปีนั้นเนี่ยนะคะเม็กซิโกหมายมั่นปั้นมือนะคะทำรถทัวร์นะคะ แล้วก็เอานางงามมิสเม็กซิโกเนี่ยที่จะประกวดในปีนั้นเนี่ย 1993 เนี่ยนะไปรถทัวร์ทั่วโลกเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่านางงามเม็กซิโกปีนั้นเนี่ยจะสามารถผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายได้นะคะ แต่เมื่อนะคะสิ้นเสียงนะคะที่ดิคลาสนะครับประกาศชื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคนนางงามคนสุดท้ายคือเมียลกาซูลีน่าเนี่ยนะคะจากเวเนซุเอลาได้เข้ารอบ ประชาชนชาวเม็กซิโกงงกันทั้งหอนะครับงงกันทั้งหอเลยทีเดียวนะครับเมื่อตัวแทนสาวงามจากเม็กซิโก ซึ่งในตารางคะแนนยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่มีเลข 9 เลยมีแต่8 8 ปลายปลาย8 ปลายปลาย8 ปลายปลายหมดนะคะไม่สามารถที่จะผ่านเข้ารอบได้นะคะ จึงทำให้นะคะประชาชนในฮอลในเม็กซิโกปีนั้นเนี่ยนะคะโห่ไล่นางงาม Miss USA นะคะถ้าเกิดใครไม่รู้ไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ ออกมาตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำออกมาตั้งแต่รอบสัมภาษณ์นะคะจนรอบชุดราตรีก็ยังโห่นะคะก่อนตอบคำถามเข้า 6 คนสุดท้ายก็ยังโห่นะคะแต่สุดท้ายนะคะเคนยาซัมเมอร์มัวก็ไม่สามารถที่จะผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายได้นะคะตัวแทนปีนั้น 1993 คือนะคะ รองอันดับ 2 ก็คือเวเนซุเอลานะคะรองอันดับ 1 คือโคลัมเบียที่ 1 คือปัวโตริโกไดแอนนาราทอเรสนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะ ส่วนถัดมานะคะมาในยุค 2000 ต้นๆนะคุณผู้ชมนะคะก็มีสาวงามนะคะมีสาวงามนะคะอีกหนึ่งท่านเนี่ยนะคุณผู้ชมน่าจะมาจากเทนเนสซีนะคะคนนี้ถ้าเกิดพี่เต๋าจำผิดต้องขออภัยถ้าเกิดจำไม่ผิดไม่น่าจะจำผิดนะคะได้เป็นตัวแทนของ Miss USA คือราเชลป่ะ ไม่แน่ใจนะคะคนนี้เนี่ยนะคะราเชลคนนี้นะคะก็ลื่นล้มนะคะลื่นล้มแล้วก็ได้รับการเสียงโห่ร้องดังลั่นมากแต่ปีนั้นเม็กซิโกเข้ารอบด้วยนะคะเม็กซิโกเข้ารอบแต่ว่านางงามคนนี้เนี่ยนะคะลื่นล้มแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีหรือว่าไม่กี่ปีปีนี้มัน 2,000 เท่าไหร่นะรัน นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้ก็มีนางงามลื่นล้มที่เวียดนามอีกคนหนึ่งนะคริสตันสจวตนะเธอล้มแบบเดียวกันเลยนะคะ ล้มแบบเดียวกันเลยนะคะคริสตันสจวตซึ่งก็เป็นนางงามผิวสีเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะล้มแบบเดียวกันเลยก็มีเสียงโห่ไล่นะคะแต่แม่คนนี้เนี่ยเขาก็จะเอาความเป็นสามารถพูดภาษาลาตินได้นิดๆหน่อยๆนะคะมาทักทายแฟนๆชาวเม็กซิกันนะคะทำให้บรรยากาศเนี่ยนะคะที่มันโห่ร้องลั่นเนี่ยมันก็จะเบาบางลงเบาบางลงมันจะไม่แรงเหมือนปี 1993 สมัยยุคเคนยาซัมเมอร์มัวนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยคลิปเนี้ย
You have been a very busy woman of late.
นี่เคนยา ซัมเมอร์มัว
เช่นเดียวกับเคนยา ที่โดนโห่เช่นกัน
พอแล้ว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 
แต่เธอเก็บอาการและตอบคำถามต่อไป
พอแล้วพอแล้วนะคะเคนยาซัมเมอร์มัวปัจจุบันเธอก็ยังโลดแล่นอยู่นะคะในวงการบันเทิงนะคะเคนยาซัมเมอร์มัวปีนั้นตัวแทนสาวไทยจะเป็นฉัตรธริกาอุบลสิรินะคะ ฉัตรธริกาอุบลสิริส่วนของอีกปีหนึ่งก็จะเป็นฟ้ารุ่งยุติธรรม ฟ้ารุ่งยุติธรรมนะฟ้ารุ่งยุติธรรมประกวดที่เม็กซิโกผ่านเข้ารอบนะคะฉัตรธริกาไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้นะคะ ขอบคุณคลิปนะคะจากบุญรอดนะคะเนลปีเตอร์นะคุณผู้ชมขานะคะซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าประกวดที่เม็กซิโกทีไรถ้านางงามเจ้าภาพไม่เข้ารอบนี่มันก็โหช่วยหายไวป่วงเลยทีเดียวนะคะ มากันต่อค่ะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับการลุ้นควีนทวีปนะคะสำหรับ Miss Universe 2024 ใครเป็นใครใครจะได้ตำแหน่งควีนบ้างเรามาดูกันนะคะหลังจาก Miss Universe 2024 นะคะมีการปรับปรุงรูปแบบการประกวดนะคะมีควีนทวีปจะคล้ายๆกับ Miss World นะคะโดยในทวีปเอเชียเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเพจนางงามเนี่ยนะคะเอามาจัดวางกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์แคมโบเดียนะคะฟิลิปปินส์นะคะแต่ต้องรออินเดียด้วยนะคะ ต้องรออินเดียด้วยนะคะแต่สำหรับพี่นะพี่คิดว่าควีนทวีปแห่งเอเชียน่าจะเป็นไทยแลนด์ ถ้าเป็นพี่พี่ให้ไทยแลนด์นะคะส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะ อย่าว่าพี่นะอย่าโกรธพี่นะคะ ลึกสุด12คน ลึกสุดนะลัน12 30มีอยู่แล้ว ลึกสุด12หลังจากนั้นพอ5ก็ตัดทิ้งเลย เพราะว่าไม่ใช่บล็อกของ Miss Universe ไม่ใช่สไตล์ Miss Universe และปีนี้ออสเมลซาซาเป็นคนดูแลทั้งหมด ลึกสุด12คน30มีประกาศแคมโบเดีย บางรูปก็สวยบางรูปก็ไม่สวย เหมือนเป็นการแต่งรูป รออินเดียก่อนค่ะรออินเดียก่อนแต่ตอนนี้อย่างที่เราบอกนะคะไทยแลนด์คือจ่าฝูงเอเชียค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าทวีปอื่นๆเนี่ยเป็นใครกันบ้างอะไรไปดูกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับนะคะควีนทวีปแต่ละคนนะคะอเมริกานะคะเอาโพลข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะ ฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสนะคะแคมโบเดียพี่ว่าแคมโบเดียนี่พี่ยังไม่ให้นะ พี่มองว่ามันเหมือนเขาแต่งรูปเยอะอ่ะพี่ว่าเขาแต่งรูปเยอะมากแล้วพี่มองว่า ไม่รู้สิอาจจะเข้าก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าก็ได้รออินเดียก่อนไนจีอะไรอะไนจีเรียเหรอไนจีเรียสวยเห็นไหมไนจีเรียกับฟิลิปปินส์เห็นไหมเหมือนกันเลย ไนจีเรียฟิลิปปินส์หน้าเหมือนกันเลยแต่ดูไนจีเรียจะเฉี่ยวกว่านะคะโดมินิกันรีพับลิกนะคะเห็นหน้าอย่างนี้บ่อยมากนะคะเนเธอร์แลนด์นะคะ เนเธอร์แลนด์สาวคนนี้เดี๋ยวก็ต้องดูโครงสร้างร่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะและก็เพื่อนบ้านของเราพันเกาะนะคะฟิลิปปินส์คุณลองเอาไนจีเรียนะคะแล้วก็ฟิลิปปินส์มาเปรียบเทียบกันนะคะไนจีเรียฟิลิปปินส์ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะมันจะมีความคล้ายกัน จนคล้ายเหมือนพี่กับน้องแต่ไนจีเรียจะมีความคมกว่านะคะเซาท์แอฟริกาคนนี้นะคะก็รับปากว่าจะจัดมิสยูนิเวิร์สหลายครั้งแต่ก็เทย่าโรเจอร์เข้ามาทุกครั้งนะคะตั้งแต่โซซีบินี่ได้ไปนะคะก็ไม่เคยจัดอีกเลยนะคะโอกาสที่จะเข้ารอบลึกๆเนี่ยเลือนลางนะคะเปรูนะคะเปรูคนนี้ก็ใช้ได้นะคะเราจะเห็นนางงามพิมพ์นิยมลักษณะนี้เยอะนะคะมากันที่โพบนนะคะควีนทวีปนะคุณผู้ชมขานะคะ อเมริกาเขาให้เวเนซุเอลาคนนี้สวยโหดนะคะสวยแบบสวยโหดเลยทีเดียวนะครับ ลาตินอเมริกาเนี่ยนะคะก็จะรวมทั้งอเมริกาเหนืออเมริกากลางและก็อเมริกาใต้ อเมริกาที่ ทวีปที่รับหนักที่สุดคือประเทศทวีปที่มาจากอเมริกาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลาตินอเมริกา แล้วก็อเมริกากลางแล้วก็อเมริกาเหนือเพราะว่าพวกนี้ต้องตีแย่งกันที่จะได้เป็นควีนทวีป พวกนี้จะต้องตีแย่งกันที่จะต้องเป็นควีนทวีปเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะแล้วเราก็ต้องยอมรับว่านางงามสายลาตินอเมริกาอเมริกากลางอเมริกาเหนือเป็นสายแข็งหมดเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการประกวดที่ดุเดือดมากเป็นการประกวดที่ดุเดือดมากสำหรับทวีปอเมริกาทั้งหมดนะคะทั้งลาตินอเมริกาอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาเหนือนะคะดุเดือดเลือดพล่านแต่ในโพลนี่นะคะเขาหยิบนะคะเจ้าแม่แห่งวงการนางงามนั่นก็คือเวเนซุเอลานะคุณผู้ชมขานะคะงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าสาวงามจากเวเนซุเอลาจะได้เป็นควีนทวีปหรือเปล่าหรือป้าออสเมลยังมีมนต์สะกดมนต์ขลังนะคะทำให้นางงามเวเนเนี่ยนะคะเต็งมงขึ้นมาอีกได้หรือไม่นะคะมากันที่ทวีปยุโรปนะคะคุณผู้ชมขานะคะนางงามจากหมู่เกาะอังกฤษนะคะมาแรงแซงโค้งกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมขาเกรทบริเตนนะคะหรือนางงามในเครือสหราชอาณาจักรนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วก็คู่แข่งของเธอเนี่ยนะคะที่จะต้องเบียดเธอกันไปก็จะมีฝรั่งเศสเนาะเนเธอร์แลนด์นะคะ ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์นะคะแต่ว่าในโพลนี้เขาให้เกรทบริเตนนะคะนี่คือนางงามจากสหราชอาณาจักรนะคะ มาที่ควีนทวีปแอฟริกานะคุณผู้ชมนะคะยังยืนอยู่อย่างยาวนานเลยทีเดียวอยู่ในโพลลำดับต้นๆตลอดเลยสำหรับซิมบับเวนะคะส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะ ส่งบ้างไม่ส่งบ้างแล้วแต่อารมณ์บางปีก็ส่งจำได้ว่าปีสุดท้ายที่เข้ารอบรู้สึกว่าจะเป็นปี 2000 นะคะปี 2000 นะคะเข้ารอบนะคะสำหรับซิมบับเวนะคะปีนั้นก็ส่งแล้วก็หายไปนานเลยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะคะ มากันที่ทวีปเอเชียของเรานะคะอย่างที่พี่เต๋าบอกว่าตอนนี้ไทยแลนด์คือจ่าฝูงเอเชียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นใครไม่ได้นอกจากโอปอลสุชาตาช่วงศรีนะคะที่จะต้องเป็นควีนเอเชียนะคุณผู้ชมค่ะนะคะไทยแลนด์คนนี้เนี่ยนะคะมาแรงแล้วก็เป็น test Miss Universe เป็น test Miss Universe Miss Universe บอกว่า ไม่อยากได้ลูกครึ่ง ไม่เอาลูกครึ่ง ขอไทย ขอสวยแบบไทย Miss Universe กระซิบบอกแล้วค่ะไม่เอาลูกครึ่งขอสวยแบบไทย คุณตีโจทย์ผิดมาตลอดนะ คุณตีโจทย์ผิดมาตลอดคุณคิดว่าลูกครึ่งสวย no ผู้หญิงไทยสวยกว่า นะคะ อ่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะครับควีนทวีป4แล้วก็เดี๋ยวจะมีโหวตอีกหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ช่วยกันโหวตด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้1เดือนเต็มแต่ถ้าเกิดแช่ตู้เย็นได้6เดือนนะคะคุณผู้ชมขาและก็ที่สำคัญกรอบอร่อยเคี้ยวมันเต็มคำไม่เหม็นหืนนะคะเป็นหนังไก่กรอบที่ถูกต้องแล้วก็มีการทอดกรรมวิธีเนี่ยที่สะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญอร่อยมากสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าเรามีแยกมาให้คุณผู้ชมได้สั่งซื้อด้วยพร้อมโปรโมชั่นนะคะ100 กรัมราคาเพียง59 บาท3ถุงเหลือเพียง159 บาท250 กรัมเหลือเพียง139 บาทซื้อ2ถุงจะเหลือเพียง259 บาทเท่านั้นนะคะสั่งซื้อได้เลยสแกน QR code นะคะหรือโทรศัพท์สั่งซื้อเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลย 0803293535 เรารับผลิตปลีกและก็ส่งนะคะ OEM มาได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างนะคะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะ คุณแม่ลีน่าจังนะคะอ่ะท่านก็ขอบคุณศาลแต่รู้สึกว่าแจ้งความดำเนินคดี กับอีก2คนดังนะคะจะเป็นใครติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ